กรอกข้อมูลแทบจะรู้หมดว่าญาติพ่อแม่พี่น้องเป็นใครกรอกให้หมดแล้วใช้ได้ครึ่งชั่วโมงบ้างชั่วโมงเดียวบ้างพอเข้าบ้านมีไหมฮะไม่มีต้องมาเล่นริมถนน นั่นคือฟรี Wi-Fi ของ ICT นะครับ เพราะฉะนั้นฟรี Wi-Fi ที่ผมนำเสนอเนี่ยคือฟรี Wi-Fi ที่ เรามานั่งแล้วก็ใช้ได้เลย ไม่มี password นะครับสามารถใช้ได้เลย ไม่เหมือนกับที่อื่น เอ้า แล้วที่อื่นเขามีไหม โมเดลนี้เป็นโมเดลจาก เกาหลีใต้ครับกรุงโซลเมืองหลวงของเกาหลีใต้ ท่านไปได้เลยนะกรุงโซลท่านลงที่สนามบินอินชอน สนามบินนานาชาติอินชอนของเกาหลีใต้ลงปั๊บตั้งแต่นาทีนั้นจนถึงกลับท่านเล่นอินเทอร์เน็ตได้ฟรีและเร็วและแรงด้วย ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเดียวครับ ข่าวล่าสุด ประเทศญี่ปุ่น ภายใน5 ปีข้างหน้าระบบอินเทอร์เน็ตฟรีอินเทอร์เน็ตของญี่ปุ่นจะสามารถดาวน์โหลดหนังหนึ่งเรื่องได้ภายใน1 นาที โลกนี้เป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้ เมื่อมีฟรีอินเทอร์เน็ตอะไรเกิดขึ้นครับผมยกตัวอย่างเพื่อนผมเพื่อนคนนี้ทำงานอยู่ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ เรียนจุฬาด้วยกัน เขาบอกว่าเฮ้ยเชื่อไหม แม่เขาเนี่ยอายุประมาณประกอบนี้เนาะ70 กว่า ใช้มือถือไม่เป็น ซื้อ iPhone ให้โอ้โหเดี๋ยวนี้แชทกันทั้งวัน มันเกิดปฏิสัมพันธ์กันไปในตัวครับ แล้วพวกเราล่ะครับที่มีลูกหลานอยู่ห่างไกลล่ะครับ คิดถึงไหมครับ คิดถึงลูกหลานเราไหมครับ จะรอให้เขาโทรมาอย่างเดียวหรือ ไม่ต้องเดี๋ยวนี้เขาใช้แชทกันแล้ว สายตาสั้นก็แชทไกลๆสายตายาวก็แชทไกลๆจะได้พูดคุยกับลูกหลานเราได้สังคมเราจะดีขึ้นครับ เชื่อไหมครับ สังคมเราจะดีขึ้นต่อไปผมมาดูด้านเศรษฐศาสตร์ ด้านเศรษฐศาสตร์นะครับเรื่องฟรี Wi-Fi ยกตัวอย่างง่ายๆแก่งคอยของเราเนี่ยมีครัวเรือนทั้งหมด 2,830 ครัวเรือน ตามบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สมมุติว่า ใช้ แค่ 1,000 หลัง ไม่ถึงครึ่งนะฮะแค่ 1,000 หลัง ปริมาณเงินที่ต้องจ่ายเนี่ย ต่อเดือนอย่างต่ำ600ไม่รวม VAT หรือไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม วันนี้ภาษีมูลค่าเพิ่มผมเพิ่งเซ็นจ่ายไปเนี่ยประมาณ630กว่าบาท ลองคำนวณเงินนะครับ รายจ่ายต่อปีเท่ากับ600คูณกับ12เดือน ท่านจะต้องจ่ายปีหนึ่งอย่างต่ำ 7,200 บาท ถ้ามีฟรี Wi-Fi ทั้งพันครัวเรือนจะได้ใช้ประหยัดงบประมาณค่าใช้จ่ายของชาวแก่งคอยทั้งหมดไป อ่านดังๆพร้อมๆกันดีไหมฮะ 7,200,000 บาท แต่วัตถุประสงค์ของนโยบายนี้ไม่ใช่เพื่อที่จะ ประหยัดเงินในกระเป๋า ของชาวแก่งคอยครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดมันจะเกิดปัญญามากขึ้น ครอบครัวที่ใช้ 1,000 ครอบครัวเมื่อมีฟรี Wi-Fi จะต้องใช้เป็น 1,500 จะใช้เป็น 2,000 จะใช้ขึ้นไปในตัวถูกไหมฮะมีของฟรีใช้ไหม ใช้ บางท่านบอกโอ้ยห่างตัว ฉันใช้ไม่เป็นหลานฉันอนุบาล3ขอโทษครับตอนนี้ป.1 เขาใช้ยัง ใช้แล้วครับรัฐบาลแจกแท็บเล็ตป.1 ป.2 แล้ว เด็กๆเขาใช้ได้แล้วครับต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วและพวกนี้เป็นการ เพิ่มปัญญา สร้างความรู้ ฟรี Wi-Fi จะทำให้เกิดอะไรอีก ทำให้เกิดการสื่อสารที่ดีกับ ระหว่างประชาชนกับ ผู้บริหาร ตัวอย่างเช่นการใช้โซเชียลมีเดีย นะครับผมบริหาร โรงเรียนผมก็ใช้การพูดคุยกับครูผ่านโซเชียลมีเดียผมเลือกตั้งครั้งนี้ผมก็ได้คุยกับประชาชนโดยผ่านโซเชียลมีเดีย จะดีไหมครับถ้าชาวแก่งคอยมีโอกาสคุยกับนายกโดยตรง โดยไม่เลือกเวลาเลย คุยตอนไหนก็ได้ฝากข้อความเอาไว้บ้านดิฉันมีปัญหานายกตอบหน่อย ใครทำได้ไหมครับ ไม่รู้ <laughs> ต้องไปถามแต่เบอร์3ทำได้ และทำได้ชัวร์ด้วย และทำให้เห็นแล้วด้วยไม่ต้องรอไปทำครับ นะครับดังนั้นประโยชน์ของฟรี Wi-Fi มีเยอะครับและจะเป็นอนาคต พลิกโฉมแก่งคอยอาจจะเป็นเทศบาลแรกๆลองจากผมไม่แน่ใจว่าบางแสนหรือพัทยาที่จะมีแนวคิดในเรื่องของฟรี Wi-Fi ที่เช่นกัน ถ้าทำได้นะครับชาวแก่งคอยจะมีปัญญา ชาวแก่งคอยจะไม่เลิกจะเลิกขายเสียงตัวเอง ชาวแก่งคอยจะมีความรู้จะมีการสื่อสารกับผู้บริหารโดยตรง นะครับอันนี้ขอฝากท่านเอาไว้ ต่อไปครับ สงสัยเสียงไม่ใสเลยต้องซื้อน้ำมาให้ ต่อไปเรื่องนี้หลายท่านรอคอย เรื่องตลาด ทำยังไงตลาดเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าทุกเบอร์เนี่ยไม่มีใครกล้าพูดตลาดแล้วเพราะกลัวปากแม่ค้า นะครับไม่มีใครกล้าแตะตลาดแต่เราเอาสิ่งดีๆมานำเสนอ ผมบอกได้เลยว่าตลาดหรือทุกสิ่งทุกอย่างในแก่งคอยเราจะพัฒนาได้ เราพึ่งพาตัวนี้เป็นหลักครับ นายกอย่าฟันธง ใช้สภาที่ปรึกษาเป็นหลัก เราอาจจะมีประธานของตลาดใหม่ เอามีประธานของตลาดลาวเรามีประธานของตลาดเก่าไปเป็นตัวแทนในสภา บุคคลเหล่านี้ต่างหากที่เป็นปากเสียงและสะท้อนความคิดจากพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าว่าสิ่งที่สำคัญต้องการอะไร หรือนายกเทศมนตรีมีสิ่งที่จะนำเสนอแล้ว ท่านเห็นด้วยหรือไม่มีความเป็นไปด้วยหรือไม่ อย่าพึ่งพัฒนาเลยครับตลาดท่าน้ำเนี่ยเอาตลาดปัจจุบันให้มันได้ดีก่อนดีไหม นะครับ ถ้าตลาดเราสดเราดีตลาดอื่นๆก็จะดียิ่งขึ้น แต่ก่อนที่จะบอกพัฒนาอะไรผมขอประกาศนิดนึงเดี๋ยวลืม เลือกพัทโรจน์เบอร์3ไม่มีตลาดนัดในแก่งคอยครับ เป็นสัญญาประชาคมนะครับ เพราะทุกคนต้องการคำตอบผมตอบให้โดยไม่ต้องถาม มีคุณอาอาโกโทรไปหาผมวันนี้บอกว่ามี two way communication ไหมมีถามตอบไหมผมบอกไม่มีอ่ะแต่อยากรู้อะไรเดี๋ยวผมตอบให้ ผมฟันธงบนเวทีนะครับว่าเลือกเบอร์3ไม่มีตลาดนัดยกเว้นตลาดนัดวันอาทิตย์ที่มีอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวไปแปลความผิดตลาดนัดวันอาทิตย์ที่มีอยู่ไม่เกี่ยวแต่ไม่มีเพิ่มเติมจากเดิม โดยอำนาจหน้าที่ของนายกเทศมนตรีนะครับตลาดสดน่าซื้อนะครับผมอยากจะให้ยกตัวอย่างดูบทเรียนของหลายๆตลาดนะครับเรานำเสนองานย้อนรอยว่าตลาดเราคือตลาดบานเฟียม นำเสนอ3วันแล้วก็หายไป ทำไมเราไม่ดูตัวอย่างตลาด100 ปีสามชุกเขาก็บานเฟี้ยมเหมือนเราใช่ไหมครับแต่ทำไมเขาสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวขึ้นมาได้ ทำอย่างไรเรานี้เรามาคิดร่วมกันสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมนำเสนอคือเราต้องสร้างเอกลักษณ์ให้กับตลาด ทำอย่างไรให้ตลาดของเราได้มีเอกลักษณ์และมีสื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้พวกเราหรือประชาชนข้างนอกรับทราบได้ เรื่องต่อไปครับพี่น้องตลาดโต้รุ่ง ตลาดโต้รุ่งได้ยินไหมครับ โอ้โหที่ตอบนี่ตลาดสดทั้งนั้นเลย นะครับ ตลาดโต้รุ่งครับ อะไรเนี่ย ไม่รู้ นี่คือที่ที่ผมไปมานี่ผมนะ นี่เขาเรียกว่า street food ที่ประเทศ มาเลเซียเมืองปีนัง เดี๋ยวพูดสับกันเดี๋ยวเหมือนนายกรัฐมนตรี ที่เมืองปีนังประเทศมาเลเซียนะครับ street food แปลง่ายๆก็คืออาหารบน ถนน ภาษาไทยก็แปลว่าตลาด โต้รุ่ง เนี่ยครับไม่ได้ต่างอะไรเราเลยนี่อะไรครับ เห็นไหมฮะ อะไรเอ่ยหมูสะเต๊ะ นี่อะไรครับ มีกุ้งด้วยมีเส้น ผัดโอ้ยำผัดไทย อาหารเหมือนกับเราเป๊ะ นะครับนี่คือร้านที่เขาทำขายนี่ ระดับผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองปีนังไปนั่งทานก็ทานแบบนี้นะครับผมไปทานดาโต๊ะท่านเป็นเจ้าภาพดาโต๊ะโทมัสชีเป็นเจ้าภาพผมต้องนั่งรถจากโรงแรม45นาที เรานึกว่าพาไปกินภัตตาคารหรูไม่พาไปกินโต้รุ่ง เขาบอกว่าเนี่ย เป็นหน้าเป็นตาของปีนังเลย นี่คือสิ่งที่ถ้าใครมาเที่ยวปีนังต้องมาที่นี่ มาเที่ยวและกินที่ตลาดโต้รุ่ง จะมีไหมครับถ้ามาแก่งคอยต้องมากินข้าวที่โต้รุ่งแก่งคอย ทำได้ไหมทำได้ครับ โดยการสร้างเอกลักษณ์ สมัยเมื่อประมาณ4 ปีก่อนผมเป็นประธานชมรมเครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวานของอำเภอแก่งคอย ได้ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแก่งคอยคุณหมอจาก คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็โรงพยาบาลแก่งคอยจัดร้านค้าอ่อนหวานขึ้น40 ล้าน นะครับเรามีการทำสกู๊ปออกเคเบิลทีวีแก่งคอยนะครับมีการรณรงค์ลดอาหาร ให้มีความหวานน้อยลงนะครับเป็นการสร้างอีกอย่างหนึ่งนั่นก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งครับว่าถ้าเรามีโต้รุ่งที่เป็นโต้รุ่งเน้นสุขภาพล่ะ เราจะดึงใครเข้ามาได้ไหม นะครับดังนั้นครับเราเอาความเหมือนและความแตกต่าง เอาบริบทจากต่างประเทศเอาบริบทจากบ้านเมืองอื่นมาเทียบเคียง หลายคนในบ้านเมืองชอบบอกว่าต้องไปดูงานเมืองนอกแต่เอามาทำไม่ได้ แต่สิ่งที่ผมเห็นผมพบมารับรองว่าเอามาทำได้และประยุกต์ได้เห็นผลชัดเจน นะครับนอกจากนี้ครับ สตรีทฟู้ดที่ปีนังนี่ เขามีเว็บไซต์ คนทั่วโลกเข้ามาดูได้เลย นี่ครับปีนังสตรีทฟู้ดเว็บไซต์ penangstreetfood.com ท่านสามารถคีย์เข้าไปได้เลยอาหารมีกี่ประเภทใครเป็นเจ้าของร้านอาหารอร่อยยังไงเช็คได้เลยครับ เตาถึงพี่คอง เย็นตาโฟเฮียหมา ไอศกรีมพี่พร ก๋วยเตี๋ยวพี่ยา อะไรเช่นนี้ครับ แต่ทำอย่างไรให้ คนภายนอกนะรู้จักแก่งคอยเรามากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เข้ามาต้องมาถาม ว่ากินข้าวที่ไหนดี มีที่กินข้าวไหม นะครับเว็บไซต์หรือสื่อออนไลน์ต่างๆซึ่งเชื่อมโยงไปกับฟรี Wi-Fi ก็ทำให้พวกเรานั้นเกิด ประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นทำให้แก่งคอยเราเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนี่คือประเด็นสำคัญ ชัดเจนไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องตลาดสดสร้างเอกลักษณ์ตลาดโต้รุ่งสร้างความโดดเด่นให้ออกมานะครับเราจะว่าพัฒนาตลาดของเราได้และแต่ทั้งหมดนี้ต้องขอบอกว่าเป็นแค่แนวคิดเบื้องต้นถ้าทำจริงมีมากกว่านี้อีกเยอะครับแต่ อุบไว้ก่อน รอเป็นนายกก่อนนะครับ เพราะตอนนี้มีคนบอกว่า โอ้ นโยบายเบอร์3ดีจริงๆเลย เดี๋ยวถ้าได้ขอเอาไปทำหน่อยนะ อุ้ย อย่างนั้นเลยเหรอได้ครับเอาไปเลย ถ้าคิดว่าได้ แต่อย่าลืมครับสิ่งที่เป็นต่างกันคือเรื่องของ ปัญญาหรือความคิดนั้นต่างกัน นโยบายเป็นเพียงข้อความ ท่านเอาไปได้ครับ แต่ท่านไม่สามารถทำได้เหมือนคนที่ คิด ไม่สามารถทำได้เหมือนคนที่มองมาจากข้างนอก ทำไม่ได้เหมือนกับคนที่ มีปัญญา ต้องขอฝากไว้นะครับว่า ในเรื่องของนโยบายนั้นมีมากซึ่งความเหมือนและความแตกต่าง นะครับ และ เดี๋ยวทีมงานช่วยเก็บนิดหนึ่งนะครับ และอันสุดท้ายนะครับนโยบายด้านที่7นโยบายด้านที่7คือ เรื่องเกี่ยวกับศาสนาประเพณีและวัฒนธรรมทำไมนโยบายเรื่องนี้อยู่ท้ายสุด ผมดีใจมากครับผมไปหาเสียงที่ แถวบ้านม่วง มีคุณพี่คนหนึ่ง นะครับ มีคนพี่คนหนึ่งนะครับ บอกว่า รอดูอยู่ว่า เบอร์ไหนมีนโยบายเกี่ยวกับวัดจะเลือกเบอร์นั้น ผมกล้าพูดว่าเบอร์3พัทโรจน์เท่านั้นที่มีนโยบายเกี่ยวกับวัดและให้ความสำคัญกับศาสนา มีนโยบายที่ชัดเจนและมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องศาสนาตั้งแต่นโยบายแรกคือในเรื่องของสภาที่ปรึกษาครับ ถามว่าทำไมนโยบายเรื่องนี้อยู่อันดับท้ายเนื่องจากเรื่องของศาสนาประเพณีและวัฒนธรรมนั้นเป็นองค์รวมที่จะครอบคลุมทั้งหมด ครอบคลุมทุกนโยบายนั้น หากพวกเรา ทำให้คนในแก่งคอยมีจิตใจที่งดงาม หากพวกเราพัฒนาคนแก่งคอยให้มีจิตใจที่มีคุณธรรม การพัฒนาบ้านเมืองเราจะก้าวหน้า ไม่ใช่เฉพาะชาวแก่งคอยตั้งแต่พนักงานในเทศบาลทำงานอย่างมีคุณธรรม เขาก็จะดูแลพวกเราเป็นอย่างดี ถ้าหัวคือนายกเทศมนตรีมีคุณธรรมเขาก็จะดูแลเราอย่างดีเช่นเดียวกัน นะครับสิ่งแรกคือการจัดงบอุดหนุนพัฒนาวัดแก่งคอยและวัดบ้านม่วงยกตัวอย่างเช่น วัดบ้านม่วงผมมีโอกาสไปกราบ ท่านด็อกเตอร์พระทรงศิลป์นะครับท่านก็อธิบายว่าเนี่ย ต่อไปนะ คนแก่งคอยไม่ต้องไปปฏิบัติธรรม ที่วัดไกลๆแล้ววัดบ้านม่วงเรากำลังก่อสร้างอาคารเพื่อเป็นสถานปฏิบัติธรรมวิปัสสนาโดยเฉพาะ เราไม่ต้องไปไกลถึงวัดท่าพงเราไม่ต้องไปไกลถึงวัดป่าต่างๆแต่ในพื้นที่เราเนี่ยทำไมเราไม่สนับสนุนล่ะครับ ทำไมผู้บริหารไม่นำเอาตัวเองเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ ประชาชนชาวแก่งคอยล่ะครับ แต่เราไม่ได้ไปหาพระเพื่อจะหวังคะแนนเสียงแต่เราไปหาพระเพื่อให้ท่านช่วยในการขัดเกลาจิตใจของพวกเราต่างหาก สิ่งนี้ครับว่าเราจะทำอย่างไรในการที่จะ พัฒนาวัดควบคู่ไปกับสิทธิคุณธรรมจริยธรรมของชาวแก่งคอยของเรา และเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของการ มุ่งรักษาประเพณีที่ดีงามเรื่องนี้ก็คือผมจะไม่เป็นนโยบายที่มีความชัดเจนเนื่องจากประเพณีต่างๆซึ่งมีอยู่แล้วของชาวแก่งคอยก็จะทำนุบำรุงรักษาให้มีความดีงามเช่นเดิม เพราะถ้าไม่พูดก็จะมีคนบอกว่าเดี๋ยวเบอร์3เข้ามาจะทำไอ้นั่นไม่ทำไอ้นี่ทำไอ้นั่นไม่ทำไอ้นี่ก็ต้องมีการนโยบายที่ครอบคลุมไว้ก่อนนโยบายอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีงามเราก็จะคงเอาไว้ เบอร์3ไม่ ซื้อเสียง ไม่หัวเลือกตั้งแต่ตั้งใจจริง วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเวลาสมควรที่ผมมีโอกาสได้มาแถลงนโยบายให้กับพี่น้องชาวแก่งคอยทุกท่านนะครับ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ภาระสำคัญของพวกท่านอยู่วันที่ 29 อาสมชายบอกแล้วดูนโยบายดูที่คนดูที่ผลงานที่ผ่านมา อนาคตของท่านอยู่ในมือของท่านแค่5วินาที แค่ท่านกา เส้นสองเส้น แก่งคอยจะพลิกโฉมทันที พวกเรากล้าไหมครับที่จะเลือกคนที่ไม่ซื้อเสียงกล้าไหมครับ และขอฝากไปกับอีกผู้สมัครอีกทั้งสองท่านกล้าบอกไหมครับว่าจะไม่ซื้อเสียง ถ้ากล้า อีก2 วันประกาศบนเวทีว่าจะไม่ซื้อเสียง ไม่งดงามหรอกครับ ถ้าจะพาประชาชนเข้าคุกเข้าตาราง ไม่งดงามหรอกครับที่จะเป็นผู้บริหารบ้านเมืองด้วยวิธีที่โกงด้วยวิธีที่บาปแล้วก็มาโกงเทศบาลต่อ ไม่งดงามหรอกครับเสียดายที่พวกเราเกิดเป็นคนแก่งคอยแต่มาประทุษร้ายแผ่นดินเกิดแทนที่มาตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเกิด บาปกรรมตามพวกเราทุกคนครับ ไม่ในตอนมีชีวิตอยู่ก็ตอนตายเชื่อผมเถอะครับ โลกนี้บาปนั้นมีอยู่จริงผมเชื่อในคุณธรรมเรื่องตรงนี้และขอย้ำสุดท้าย เลิกลือนะครับว่าเบอร์3ซื้อเสียง เลิกลือนะครับว่าเบอร์3จะไปเป็นรองนายกให้เบอร์อื่น เลิกลือนะครับว่าเบอร์3หาเสียงให้เบอร์อื่นไม่มีครับเพราะเบอร์3นั้น ไม่ ซื้อเสียงไม่หัวเลือกตั้งแต่ ตั้งใจจริงขอบคุณครับ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพ่อแม่พี่น้องชาว เทศบาลเมืองแก่งคอยทุกท่านนะครับที่รับฟัง การปราศัยนโยบายของผู้สมัคร พัทธโรจน์ กมลโรจน์สิริเบอร์3นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับในวันอาทิตย์ที่ 9 นี้ท่านจะให้ความไว้วางใจเข้าคูหากาเบอร์3นะครับ ขอบพระคุณครับ